สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้ ผมเข้ามา ฉีดยาในรอบที่เป็น ใบดับนะครับ เป็นใบดับหรือว่ายอด ผลิแดงนะครับ จะเข้าใบดับแล้วแหละ นะครับผมเข้ามาฉีดยาแล้วก็ตั้งใจจะมาคุยเรื่องของ ไอตัว สารอาหารทางใบนะครับ ก็คือปุ๋ยทางใบ เป็นธาตุรองเสริมนะครับ มีหลายท่านคอมเมนต์ในช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ บอกว่า อยากได้นะครับ ช่วยทำ ส่งให้หน่อย ก็ได้นะครับผม คลิปเนี้ย เดี๋ยวผมมาแอบมาขายของนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยหาซื้อไม่ได้จริงๆนะครับ ก็สั่งผ่านผมก็ได้นะครับผม สั่งผ่านผมก็ได้ เดี๋ยวผมทิ้ง ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับผม ด้านล่างคลิป ท่านไหนที่สนใจก็เดี๋ยวทักไลน์ผมมานะครับ หรือโทรหาผมเลยก็ได้ ตัวนี้เป็น เป็นธาตุอาหารรองเสริมนะครับ ก็หรือเรียกสั้นๆว่าเป็น ตัวรวมธาตุนะครับ ตัวรวมธาตุ ช่วยในเรื่องของ ทำให้ใบมีความแข็งแรงนะครับ มีความเขียวนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนี่แหละ คือทั้งที่สวนผมเนี่ย ผมใช้ตัวเดียวนี่แหละมาตลอดนะครับ ใช้ตัวที่ ผมกล่าวถึงนี่แหละมาตลอดนะครับ เผื่อท่านไหนที่อยากได้นะครับ หาซื้อไม่ได้ ก็มันก็มีส่วนผสมกันอยู่ หลาย หลายธาตุอยู่นะครับ เพราะว่าบางยี่ห้อเนี่ย มันก็ได้มาไม่ครบนะครับ เราก็ต้องหาซื้อแยกต่างหาก แล้วก็เอามาผสมกันในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับ ส่วนท่านไหนที่เคยอุดหนุนผมแล้วนะครับ เคยอุดหนุนผมแล้วก็ ต้องขอขอบคุณนะครับ ฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ได้ผลยังไงนะครับ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจของท่านอื่นนะครับ ไม่ได้ว่านะครับผมจะ พูดในแนวลบหรือในแนวดีไม่ได้ว่ากันนะครับ เพราะว่าแต่ละสวน แต่ละสวนนะครับ ผมเข้าใจ เวลาเอาไปใช้แล้วมันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันดินของแต่ละพื้นที่สภาพต้นหรืออะไรหลายๆอย่างนะครับ บวกกับวิธีการดูแลของเจ้าของสวนเองด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าจะพึ่งแต่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับ ตัวนี้ผมเล่าให้ฟังนะครับ ว่าการที่ทำให้มันออกมาได้แบบ อย่างที่เราพอใจเนี่ย เราต้องถามตัวเองก่อนว่า คือเราจริงจังกับเขาขนาดไหนนะครับ เราดูแลเขาได้ดีพอไหม เนี่ยเดี๋ยววันนี้แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาคุยด้วยว่าได้ไปแล้วฉีดยังไงใช้ยังไงนะครับ อ่ะที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือยอดใบดาบเริ่มกลางนะครับ นี่ครับ ใบดาบเริ่มกลาง ในระยะนี้นะครับเพลี้ยจักจั่นนะครับ เข้าทำลายแล้วก็เป็นพวกเพลี้ยไฟด้วย ฉีดยาระยะนี้นะครับก็ใช้ตัวยาที่กำจัดเพลี้ยไฟแล้วก็เพลี้ยจักจั่นนะครับตามผมก็ได้อะบาเมกตินเพลี้ยไฟนะครับไทมีท็อกแซมเพลี้ยจักจั่นนะ ตามผมก็ได้บวกกับไซเพอร์เมทริน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เข้าไปนิดๆนะครับ ก็อัตราส่วนก็ตามฉลากเลยแต่ละยี่ห้อนะครับไม่เหมือนกัน อาจจะเสริม ธาตุอาหารรองเสริมหรือเสริมปุ๋ยทางใบเข้าไปด้วยก็ได้ในระยะนี้นะครับในกรณีที่ใบเราเนี่ยมีความสมบูรณ์ นะครับใบเรามีความสมบูรณ์แบบนี้อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ ใบมีความเขียวมันอยู่แล้วคือฐานใบเก่ามันดีนะครับฐานใบเก่าดีเราฉีดธาตุอาหารเข้าไปมันก็ได้รับนะครับมันก็ได้รับ อ่า และก็ค่อยเอาไปใช้งานนะครับแต่ถ้าเกิดฐานใบเก่าเรามันมีปัญหาเนาะฐานใบเก่าเรามีปัญหาอย่างเช่นมันเป็นเชื้อราเป็นเพลี้ยหรือเป็นอะไรอยู่หรือเก็บใบไม่อยู่ โดนแมลงกินใบพวกนี้ เวลาเราฉีดสารอาหารเสริมทางใบเข้าไปหรือฉีดปุ๋ยทางใบเข้าไป ก็ ไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ที่สวนผมก็ใช้อยู่ตัวเดียวนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูสภาพรวมๆนะครับ เนี่ยคืออาการของเพลี้ยไฟนะครับเผื่อท่านไหนสังเกตนะ ที่เป็นยอดแบบนี้นะครับ เพลี้ยจักจั่นนะครับขออภัยด้วย เนี่ยอาการของเพลี้ยจักจั่นไม่ได้เค็มปุ๋ยไม่ได้อะไรนะครับผม อาการแบบนี้คือผมฉีดยาไม่ทันฝนตกบ่อยนะครับฝนตกบ่อยแล้วก็ มันแทงยอดออกมาใน ในช่วงที่เราฉีดยาไม่ได้พอดีนะครับ เนี่ยก็จะมีปัญหาแบบนี้แหละ ใบชุดนี้เป็นใบชุดที่สามนะครับเป็นชุดที่เราจะต้อง <laughs> ดูแลอย่างดีเพราะว่ามันจะต้อง ติดลูกติดผลแล้วครับใบชุดที่สามเรา มาเสียหายแบบนี้ค่อนข้างที่จะไม่ดีนะ ดีมาหมดทุกใบใบหนึ่งใบสองดีมาหมดมา พังตอนใบสามนะครับ แต่แค่นี้ไม่ได้ไม่ได้ถือว่าเสียหายนะครับ ผมพูดอย่างนี้อย่าตกใจนะครับไม่ได้ถึงว่าเสียหายเลยไม่ได้เป็นอะไรเลยนะครับแค่นี้เพียงแต่มันไม่สวยเดี๋ยวเขาก็จะแทงยอดออกมาอีกอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ยอดที่ยังแทงออกมาไม่หมดก็มีนะครับ ไอ้พวกนี้มันมาก่อนเฉยๆ ไปเดี๋ยวพาเดินดูต้นอื่นด้วยนะครับ ส่วนสละหรือกล้วยพวกนี้ท่านไหนที่ปลูกเสริมไว้นะครับแนะนำ โตแล้วเอาออกเลยนะครับทำงานลำบากมากนะครับลากสายฉีดยาลากอะไรเนี่ยก็ ถือว่าลำบากนะครับ นี่นะครับ ในการเสริมอาหารทางใบนะครับในการเสริมอาหารทางใบเราจะฉีดอยู่สองช่วงนะครับช่วงแรกก็คือช่วงที่ อ่าเป็น เนี่ย ใบดาบเริ่มกลางเนี่ยแบบนี้นะครับใบดาบเริ่มกลางแบบนี้ เป็นใบเล็กๆแบบนี้นะครับ นี่เริ่มกลางแบบนี้นะ ฉีดให้เขาเนี่ยมันจะขยายใบขึ้นมานะครับเพราะว่าสารอาหารมันได้รับไงมันได้รับ สารอาหารได้รับ ธาตุอาหารทีนี้มันก็เอาไปเจริญเติบโต นะครับเอาไปแบ่งเซลล์เอาไปขยายเซลล์ทำให้ใบเขาใหญ่ขึ้น ทีนี้เราก็มาฉีดอีกรอบนึงในตอนที่เป็นใบเพสลาด นะครับใบเพสลาดติดแก่ สีตองๆนะครับเริ่มจะแก่เต็มที่เนี่ยเราอัดเข้าไปเลยมันก็จะช่วยให้เรื่องอ่าในให้ใบเนี่ยมีความเขียวความมันนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้ นี่นะครับ สุขภาพดีนะครับใบ ก็ผมใช้ตัวเดียวนะครับตัวนี้เลยตัวที่ผมพูดถึงนี่เลยตัวที่ผมจะ ส่งให้นะครับเผื่อท่านไหนสนใจ ผมก็ไม่เคยขายของนะครับอาจจะขายของไม่เก่งต้องขออภัยด้วยนะครับพูดติดๆขัดๆ นี่ครับ ก็ใบก็ยังถือว่าโอเคนะครับใบถือว่ายัง ถือว่าสวยอยู่นะเพราะว่าฐานใบเก่าใบหนึ่งใบสองผมทำมาดีอยู่นะครับผมมาพลาด อ่าแค่ใบสาม นะครับพลาดแค่ใบสามแต่ก็ ไม่ถือว่ากระเสียหายเยอะนะครับ นี่แหละของอาการเพลี้ยนะครับเพลี้ยกินยอด เป็นแบบนี้เลย นี่ครับ มันไม่สวย <laughs> ถามว่ามันเสียหายไหมมันก็ไม่ครับเพียงแต่มันไม่สวย โอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสวัสดีครับ